Thai Rung Transformer Commander Jeep รุ่นปี สองพันยี่สิบหก เป็นภาษาไทยความยาวประมาณ แปดร้อย คำครอบคลุมหัวข้อภายนอกภายในสมรรถนะระบบความปลอดภัยจุดขายราคาและบทสรุปพร้อมสำหรับการใช้ถ่ายทำวิดีโอรีวิว ขีดขีดขีด สคริปต์วิดีโอรีวิว Thai Rung Transformer Commander Jeep สองพันยี่สิบหก ประเทศไทย เกริ่นนำ Thai Rung Transformer Commander Jeep ปี สองพันยี่สิบหก คือรถยนต์อเนกประสงค์ดีไซน์แข็งแกร่งที่ถูกพัฒนาและผลิตโดยคนไทย เพื่อถนนไทยและการใช้งานแบบไทยแท้ๆรุ่นใหม่นี้ไม่เพียงแค่มีดีไซน์โดดเด่น แต่ยังรวมเอาความสามารถใช้งานจริงมาไว้อย่างครบครัน วันนี้เราจะพาคุณไปเจาะลึกทั้งภายนอก ภายในสมรรถนะความปลอดภัยจุดขายราคาและบทสรุปจากการใช้งานจริง ขีดขีดขีด ภายนอก รูปลักษณ์ภายนอกของ Commander สองพันยี่สิบหก ยังคงเอกลักษณ์ทรงเหลี่ยมอันดุดันที่หลายคนหลงรัก มาพร้อมกระจังหน้าใหม่ที่กว้างและแข็งแรงกว่าเดิม ไฟหน้าเลดทรงเหลี่ยมเข้ากับตัวรถและไฟส่องสว่างเวลากลางวันแบบ Daytime Running Light ถูกติดตั้งมาอย่างลงตัว ตัวรถมีความสูงจากพื้นถนนที่มาก พร้อมยางออฟโรดลุยได้ทุกสภาพถนน กันชนหน้าหลังแบบ modular และล้ออะไหล่ติดท้ายเสริมความเท่แบบรถสายลุย สีภายนอกมีตัวเลือกใหม่แบบด้าน matte และยังมีราวหลังคาสำหรับบรรทุกสัมภาระหรืออุปกรณ์เดินทางไกล เหมาะสำหรับการใช้งานทั้งในเมืองและนอกเมือง ขีดขีดขีด ภายใน เมื่อเข้ามาด้านในจะเห็นการเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจน ห้องโดยสารได้รับการยกระดับให้ทันสมัยและสะดวกสบายมากขึ้น แผงหน้าปัดดิจิทัลใหม่พร้อมจอ Infotainment ขนาด สิบ นิ้วรองรับ Android Auto และ Apple CarPlay เบาะนั่งออกแบบใหม่ให้รองรับสรีระมากขึ้น มีทั้งวัสดุผ้าทนทานและหนังสังเคราะห์ให้เลือกตามรุ่น ที่นั่งแถว สอง กว้างขวางส่วนแถว สาม สามารถพับเก็บเพื่อเพิ่มพื้นที่บรรทุกสัมภาระ ช่องเก็บของหลากหลายจุดชาร์จ ยู เอส บี ครบครัน และยังติดตั้งแผ่นรองพื้นกันน้ำเพื่อรองรับการใช้งานหนักในทุกสภาพอากาศของไทย ขีดขีดขีด สมรรถนะ เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ สองจุดสี่ ลิตร ให้กำลัง หนึ่งร้อยหกสิบห้า แรงม้า แรงบิด สี่ร้อย นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์ธรรมดา หก สปีด หรือเกียร์อัตโนมัติ หก สปีด ขึ้นอยู่กับรุ่นที่เลือก ระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ สี่ ดับเบิลยู ดี พร้อมเกียร์โลและระบบบล็อกเฟืองท้ายหลัง เหมาะสำหรับถนนทุรกันดารหรือการเดินทางไกลในพื้นที่ห่างไกล แชสซีแบบ ladder frame รับแรงได้ดีให้ความทนทานสูงช่วงล่างได้รับการปรับปรุงให้ขับในเมืองได้ดีขึ้นโดยไม่เสียความสามารถในการลุย อัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยประมาณ สิบสามถึงสิบสี่ กิโลเมตร ลิตรถือว่าเหมาะสมสำหรับรถอเนกประสงค์ขนาดใหญ่ ขีดขีดขีด ระบบความปลอดภัย Commander สองพันยี่สิบหก ได้อัปเกรดระบบความปลอดภัยให้ครบถ้วนมากขึ้น มีระบบเบรก เอ บี เอส พร้อม อี บี ดี ระบบควบคุมการทรงตัวระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน และระบบควบคุมความเร็วขณะลงทางชัน รุ่นสูงสุดมีถุงลมนิรภัยรอบคันกล้องมองภาพรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา ระบบเตือนเมื่อออกนอกเลน ระบบแจ้งเตือนการชนด้านหน้า และระบบตรวจวัดแรงดันลมยาง ถือว่าให้มาเกินความคาดหมายสำหรับรถยนต์ที่พัฒนาโดยคนไทยเอง ขีดขีดขีด จุดขายเด่น Unique Selling Point Thai Rung Commander ไม่เหมือนรถ เอส ยู วี ทั่วไปเพราะมันถูกออกแบบมาเพื่อการใช้งานจริงในสภาพถนนไทย ไม่ว่าจะเป็นลุยโคลนลุยน้ำหรือเดินทางไกลในป่า สิ่งที่โดดเด่นคือความสามารถในการปรับแต่ง ผู้ใช้งานสามารถเลือกติดตั้งอุปกรณ์เสริมมากมาย เช่น winch ไฟเสริมบนหลังคาเต็นท์หลังคารถแร็กบรรทุกสัมภาระหรือชุดยกสูง อีกหนึ่งจุดขายคือการใช้ชิ้นส่วนที่ผลิตในประเทศ ทำให้ค่าอะไหล่และค่าบำรุงรักษาถูกกว่ารถนำเข้าอย่างเห็นได้ชัด และยังสนับสนุนอุตสาหกรรมไทยอย่างแท้จริง ขีดขีดขีด ราคา Thai Rung Transformer Commander สองพันยี่สิบหก เริ่มต้นที่ประมาณ หนึ่งล้านแปดหมื่น บาทสำหรับรุ่นพื้นฐานและรุ่นท็อปขับเคลื่อน สี่ ล้อราคาอยู่ที่ราวๆ หนึ่งล้านสองแสนแปดหมื่น บาท เมื่อเทียบกับความสามารถในการลุยและฟังก์ชันที่ให้มา ถือว่าคุ้มค่าเกินราคาและยังมีแพ็กเกจผ่อนชำระหรือปรับแต่งสำหรับลูกค้ากลุ่มองค์กรหรือหน่วยงานราชการอีกด้วย ขีดขีดขีด บทสรุป Thai Rung Transformer Commander สองพันยี่สิบหก ไม่ใช่แค่รถยนต์แต่มันคือตัวแทนของความทนทานดุดันและภาคภูมิใจของคนไทย หากคุณกำลังมองหารถที่ลุยได้จริง ใช้งานได้หลากหลายไม่ซ้ำใครและผลิตในประเทศเพื่อประเทศนี่คือคำตอบที่ชัดเจน Commander รุ่นนี้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่ารถไทยก็เจ๋งได้ไม่แพ้ใครในตลาดโลก